จากการที่ผมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอยู่นานๆและไม่ได้หาคำตอบให้กับตัวเองนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการ Panic Attack ขั้นรุนแรง หายใจไม่เข้า หายใจแล้วมันมันมันมวนอยู่แค่หลังจมูกเราอ่ะมันมันมันไม่สามารถหายใจลงปอดได้ เหมือนหายใจเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะแค่อยากจะหายใจออกมาเท่านั้นถึงขั้นตัวเนี่ยเริ่มมีความเป็นเหน็บชานะเป็นเหน็บชาตัวเนี่ยหน้าอกเนี่ยคือเริ่มแสบและมีความชาจนสักพักมือเริ่มหงิกทำอะไรไม่ถูกแล้วก็หายใจแบบ กลัวตายแล้วอะตอนนั้นอะคือนึกว่าตัวเองจะตายแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจเรื่องอาหารการกินรวมถึงสภาวะความเครียดนะครับผมได้ส่งผลให้ผมคนหนึ่งเลยนะฮะที่ต้องเจอกับโรคร้ายอย่างโรคกรดไหลย้อนจนถึงขั้นหายใจไม่ออกกันเลยทีเดียวซึ่งใครไม่เป็นโรคนี้เนี่ยนะฮะจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความรุนแรงและอันตรายขนาดไหนครับตอนที่ผมเป็นเนี่ยผมเป็นถึงขั้นกลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตเลยนะเพราะว่ามันกระทบกับชีวิตประจำวันกระทบไปถึงเรื่องงานไหนจะห่วงครอบครัวอีกวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมว่าจากการที่ผมเนี่ยเป็นโรคกรดไหลย้อนอย่างรุนแรงทำยังไงถึงทำให้ชีวิตผมตอนนี้เนี่ยกลับมาดีขึ้นได้แล้วไม่ต้องกลับไปทรมานกับโรคกรดไหลย้อนอีกผมเนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งที่ซีเรียสเรื่องการกินมากนะครับผมแต่ว่าด้วยการทำงานที่หนักนะครับการใช้ชีวิตอย่างสุดโต่งอ่ะก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า work hard play hard นะทำงานหนักแล้วก็ยังต้องมีสังสรรค์มีปาร์ตี้หนักด้วยจนสภาวะทุกอย่างนะครับผมทั้งการทำงานและความเครียดจากงานต่างๆเนี่ยนะฮะมันสั่งสมมาอย่างไม่รู้ตัวจนทำให้วันหนึ่งเนี่ยผมกลายเป็นกรดไหลย้อนเริ่มต้นเลยนะฮะอาการที่เกิดขึ้นตอนแรกเนี่ยมันมีความแน่นท้องแน่นแบบแข็งๆแบบบอกไม่ถูกจนจนอยู่ดีมันเริ่มมีการแบบว่าท้องเนี่ยป่องขึ้นมาป่องขึ้นมาแบบแน่นกดไม่ลงนะฮะอย่างอย่างอธิบายไม่ถูกจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามมาด้วยในเรื่องของการแน่นลิ้นปี่แน่นหน้าอกนะครับแสบคอเนี่ยแผงข้างหน้าเนี่ยแสบไปหมดจริงๆจนทะลุไปถึงหลังของเราเนี่ยมันแสบร้าวไปหมดนะฮะจนเริ่มตึงคอบ่าไหล่ต่างๆกินอะไรเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อย happy ไม่ค่อย enjoy นะรู้สึกเหมือนมีอะไรขมมีอะไรเปรี้ยวอยู่ในคอตลอดเวลาแถมนะครับผมเวลาจะกลืนเนี่ยมันก็รู้สึกกลืนลำบากขึ้นนะฮะแล้วอาหารที่เรากินไปแต่ละมื้อเนี่ยรู้สึกว่ามันย่อยยากยังบอกไม่ถูกจริงๆจนผ่านไปเรื่อยๆนะครับก็ยังทนกับไอ้โรคนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หาสาเหตุว่าเราเป็นอะไรเนี่ยจนมันถึงขั้นทำให้เราเนี่ยมีการเวียนหัวเหมือนสมองมันมันช้ามันเหมือนถูกมันเหมือนมี brain fog จนถึงขั้นจะวูบได้เลยทีเดียวมันหายใจไม่ออกมันมันมันบอกไม่ถูกจริงๆจนผมเนี่ยก็ต้องเริ่มหาสาเหตุแล้วเพราะว่ามันเริ่มมีคำถามแล้วว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรากันแน่จนสุดท้ายเนี่ยก็มาได้คำตอบและมันน่ากลัวมากเพราะว่าก็ไม่เคยรู้เลยว่าการที่เราเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ย มันสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นโรคเครียดจนถึงขั้นเป็น Panic Attack ได้ และจากการที่ผมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอยู่นานๆและไม่ได้หาคำตอบให้กับตัวเองนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการ Panic Attack ขั้นรุนแรงโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่มากคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนั้นเนี่ยคืออยู่ที่สวนเนาะอยู่ที่จันทบุรีแล้วว่ากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแน่นแบบว่าไม่สบายตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ตอนที่ไปจันทบุรีช่วงนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องไปทำสวนด้วยทำงานถ่ายคลิปช่องบักโพด้วยนะครับผมจนเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็แน่นอนกินไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะครับกินไม่เพียงพอ ก็มีดื่มด้วยอะไรด้วยบวกกันหลายๆอย่างจนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนั่งอยู่บนรถรู้สึกเหมือนหายใจไม่เข้าหายใจแล้วมันมันมันมวนอยู่แค่หลังจมูกเราอ่ะมันมันมันไม่สามารถหายใจลงปอดได้ เหมือนหายใจเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะแค่อยากจะหายใจออกมาเท่านั้นจนถึงขั้นตัวเนี่ยเริ่มมีความเป็นเหน็บชานะเป็นเหน็บชาสมองชาคือมือไม้แบบว่าชาเท้าชาคือตัวเนี่ยหน้าอกเนี่ยคือเริ่มแสบและมีความชาจนสักพักมือเริ่มหงิก ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็หายใจแบบ แบบ กลัวตายแล้วอะตอนนั้นอะคือนึกว่าตัวเองจะตายแล้วจริงๆแล้วจำได้เลยแบบว่าต้องเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแบบว่าที่อยู่ในที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งออกมาจากสวนเนี่ยยังยังไม่ถึงไหนเลยนะครับจนต้องไปแบบว่าไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ค่อยๆหายใจต้องล้างน้ำเกลือต้อง โอ้ทำอะไรหลายอย่างมันก็หาสาเหตุไม่ได้จริงๆ จนมันสามารถควบคุมสติควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เป็นเวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันจนเราเนี่ยก็ เริ่มคลามตัวเองลงได้ นะครับแล้วก็ขึ้นรถ เดินทางกลับกรุงเทพตอนนั้นเนี่ยคือตอนเดินทางกลับเนี่ยบอกเลยว่า ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่าเพราะว่ามันมันมันกลัวไปหมด จนสุดท้ายพอเดินทางกลับถึงกรุงเทพอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ เข้าโรงพยาบาลเลย เข้าโรงพยาบาลเลยเพื่อเพื่อที่จะไปขอคุณหมอนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยทำ ซี ที สแกนกับสมองตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่เจออะไร นะครับผมไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมองหรืออะไรทั้งสิ้นเฮ้ยแต่ทำไมเราถึงไม่หายอ้าวหาหมอเสร็จไม่พอไปหาไปหาจิตเวชอีกว่าเฮ้ยเรากำลังเป็นโรคจิตหรือเรากำลังเป็นอะไรหรือเปล่าสุดท้ายนะครับผมได้คำตอบจากคุณหมอเฉพาะทางทั้งสองที่เนี่ยนะครับก็คือ เราเกิดสภาวะกรดไหลย้อนอย่างรุนแรงจนกระทั่งมันทำให้เกิดความแน่นนะฮะหน้าอก ต่างๆแล้วปล่อยให้มันเลื้อรังจนกระทั่งมันไปเอฟเฟกต์เหมือนลมมันอัดแล้วมันก็ไปไปเหมือนเลือดมันเลี้ยงสมองเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างไม่ทันเพราะว่ามันเกิดลมที่มันไปอัดอยู่ข้างในเนี่ยนะครับรวมถึงกรดที่มันเข้ามาจนมันทำให้มันเหมือนมีก้อนอะไรที่มันเหมือนบล็อกทุกอย่างอยู่เนี่ย จนทำให้เราเนี่ย กลายเป็นโรค Panic Attack ซึ่งตอนนั้นนะบอกเลยว่ากลัวมาก พอรู้คำตอบแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะดูแลตัวเองในขณะนั้นเนี่ยยังไม่จบนะ มันยังเกิดอีกเคสหนึ่งอีก ตอนนั้นถ่ายละครเรื่องวันทองอยู่ที่เล่นเป็นขุนช้าง มีเช้าวันหนึ่งใกล้ๆกันหลังจากที่ไปหาหมอทุกอย่างกลับมาแล้วเนี่ย ความกลัวนะฮะในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมันยังมีความกลัวอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราตื่นมาต้องมาเช็คตัวเองว่า เราหายใจอยู่ไหมเราหายใจอยู่ไหมต้องมาพุทโธนะเอาสมาธิเข้าช่วย มันกลายเป็นโรคจิตไปเลยอะว่ากลัวว่าเราจะไม่หายใจ เพราะว่ามันแน่นอยู่ตลอดเวลายังหาทางออกไม่ได้ จนถึงขั้นวันหนึ่งกระโดดขึ้นรถอ่ะตื่นเช้ามาอาบน้ำกระโดดขึ้นรถ ออกจากบ้านไปก็นั่งรถไปนะครับผมไปยังไม่ถึงไหนเลย เกิดขึ้นอีกหายใจแน่นอีกนะครับผมหายใจนี่เพราะว่าเรานั่งเนี่ยมันหายใจไม่ออกจริงมันต้องหายใจสั้นๆอ่ะมันได้แต่หายใจสั้นๆแล้ว แล้วมันก็ทรมานมากจนสุดท้ายชาอีกชาทั้งตัวชาทั้งตัวชาขึ้นสมองอีกโทรหาภรรยาโทรหาผู้จัดการบอกเฮ้ยไม่ไหวโทรบอกกองถ่ายให้หน่อยว่าขอยกกองวันนี้ไปไม่ได้จริงๆนะแล้วก็ต้องยูเทิร์นรถกลับบ้านแล้วก็ต้องมานอนแผ่อยู่เงี้ยแล้วก็ ต้อง <laughs> นี่นี่คืออาการจริงๆที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันทรมานและมันน่ากลัวมาก จนกระทั่งเวลาผ่านไปเริ่มนะครับผมเริ่มเอาคำแนะนำของหมอนะครับผมว่าอ่ะ ลองดูใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆหายใจอ้าวลองคุมอาหารดูต่างๆแต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งจนกระทั่งวันหนึ่งจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย เปิดดูรายการโหนกระแสอยู่แล้วเห็นพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยกำลังเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ของตัวเองกับการเป็นกรดไหลย้อนขั้นรุนแรงถึงขั้นสลบวูบแอดมิดเข้าโรงพยาบาลไปตอนนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเนี่ยแหละมันคืออาการที่เราเป็นมาแล้ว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 เราเริ่มเก็ตแล้วว่า มันมีคนอื่นที่เป็นคล้ายๆเราเหมือนกันจนมันเริ่มได้คำตอบและก็ได้ยินพี่หนุ่มกรรชัยพูดถึงผลิตภัณฑ์ Hashi GRD Plus ซึ่งเป็นอาหารเสริมนะครับที่มาช่วยบรรเทาและมาดูแลในเรื่องของกรดไหลย้อนตอนนั้นนะไม่คิดอะไรแล้วเพราะว่าเราเองกำลังหาทางออกอยู่ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ตัวเราดีขึ้นผมก็เลยบอกให้ผู้ช่วยเนี่ยติดต่อไปทางฮาชินะครับผมไปซื้อ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะครับผมมาให้ผมลองหน่อยและจากที่ครับผมเป็นลูกค้าจริงซื้อมาบริโภคเองจริงๆนะครับผมก็เริ่มมีการปรึกษากับบริษัทฮาชินะครับก็เริ่มเปิดและมีการแนะนำตัวว่าที่ผู้ช่วยซื้อมาเนี่ยมาให้กับผมชาคริตแย้มนามจนผมเองนะครับได้มีโอกาสยกหูโทรศัพท์นะครับและได้รับคำปรึกษาจากเภสัชกร X นะครับซึ่งทางเภสัชกร X นะครับก็ได้ให้คำปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับผมเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆที่เรียกว่าเป็นยาวิเศษในโลกนี้ เราต้องเข้าใจกับโรค ร้ายโรคอันรุนแรงนี้ก่อน ผมเลยรู้สึกได้ทันทีเลยนะครับว่าบริษัทฮาชิเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะผลักดันหรือว่า hard sell ผลิตภัณฑ์ของเขาให้ผมแต่อย่างใด แต่ที่มากไปกว่านั้นนะครับนอกจากผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะช่วยลดอาการและบรรเทาให้ผมได้แล้วเนี่ยเขายังให้คำปรึกษาผมด้วยนะครับว่านอกจากที่เราจะบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยลดในเรื่องของกรดไหลย้อนอย่าง HASHI GRD Plus แล้วเนี่ยนะครับผมเราเองก็ต้องเข้าใจนะฮะถึงธรรมชาติของโรคร้ายนี้ด้วย เราต้องมีการเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะในการใช้ชีวิตของเราด้วยมันถึงจะดีขึ้น และนี่ก็คือความจริงใจที่ผมได้รับจากบริษัทฮาชิที่มีต่อผู้บริโภคครับ โดยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ถ้าเกิดผมจะเลือกนะฮะบริโภคหรือว่ากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสักตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะการที่เราจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยเราต้องมีการคิดแล้วคิดอีกนะเราก็ต้องมีการเช็คก่อนนิดนึงนะครับผมว่าอาหารเสริมที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยนะครับผม คุณภาพเขาเป็นยังไงได้มาตรฐานหรือเปล่าส่วนประกอบต่างๆเป็นยังไงบ้างมีผลวิจัยรับรองไหมนะฮะทานได้แบบว่าระยะยาวจริงหรือเปล่าจะมีผลข้างเคียงไหมตัวนี้เลยครับที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ Hashi GRD Plus นะครับผมที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมได้ไปรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จากพี่หนุ่มกรรชัยผ่านรายการโหนกระแสนะครับและนอกเหนือจากที่พี่หนุ่มกรรชัยนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ HASHI GRD Plus ตัวนี้มา ห้า ปีติดแล้วเนี่ยผมก็ได้มีการศึกษาเพิ่มเติมจนได้รู้ว่าคุ้มค่าจริงๆเพราะว่าส่วนประกอบทุกส่วนประกอบที่อยู่ใน HASHI GRD Plus เนี่ยนะครับล้วนแล้วนะครับเป็นส่วนประกอบที่นำเข้าจากต่างประเทศและเป็นส่วนประกอบระดับโลกเลยทีเดียวมีการวิจัยรับรองครบนะครับและ HASHI GRD Plus นะครับผมยังได้มาตรฐานสูงสุดของอาหารเสริมระดับโลกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยได้บริโภคมาตลอดนะครับผมและก็กินมาอย่างต่อเนื่องครับและหลังจากที่ผมได้ศึกษาและเริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับผมความว้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เม็ดแรกเลยเพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าอาการของกรดไหลย้อนเรื้อรังที่ผมเนี่ยปล่อยมาเป็นเวลานานเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการจุกท้องอืดท้องจนมันเอฟเฟกต์ไปถึงเรื่องของลิ้นปี่แน่นหน้าอกนะครับปวดตรงนู้นปวดตรงนี้แน่นตรงนู้นไปหมดเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นยังไงเพราะว่าท้องเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมของการอืดพอกินเข้าไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือท้องจากที่มันป่องๆแข็งๆแน่นๆเนี่ยมันเริ่มคลายลงครับพอคลายลงไปนะครับผมก็ทานอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นสัปดาห์จนเป็นเดือนหลังจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าอาการที่มันเกิดขึ้นจากความแน่นในท้องเนี่ยที่มันส่งผลให้เราเนี่ยแน่นหน้าอกแสบคอมึนหัวเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นการย่อยอาหารของเราเนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนทุกวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ยังเหลือเชื่อจริงๆและแน่นอนนะครับผมคำถามที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของการบริโภค HASHI GRD Plus ว่าต้องบริโภคยังไงต้องทานเยอะไหมบอกเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเริ่มต้นแค่หนึ่งซอง วันละเม็ดนะครับ วันละเม็ดก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าเชื่อไหมผมเนี่ยเคยเป็นหนักเพราะว่าผมปล่อยให้เป็นนะฮะสภาวะเรื้อรังนะครับ จนถึงขั้นผมเคยแบบว่ากินนะครับก่อนอาหารเนี่ยนะฮะ สามมื้อเลยนะครับ จนกระทั่งดีขึ้นแล้วผมก็ค่อยๆลดปริมาณไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงวันละเม็ดเท่านั้นเองนะครับ ง่ายมากนะฮะตื่นมาปุ๊บอย่างน้อยนะฮะสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนทานอาหารคุณก็ กินเข้าไป แค่นี้ นะฮะตามด้วยน้ำ จบ <laughs> คือคือง่ายมากกับการที่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทรมานมานมนานแล้วแบบว่าพยายามจะหาคำตอบให้ตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรวะสุดท้ายปุ๊บดีขึ้นด้วยวิธีแค่นี้เอง และคำถามที่จะตามมาแน่นอนที่สุดก็คือในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับผมว่าถ้าเกิดบริโภคมากเกินไปจะเป็นอะไรหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยเคยบริโภควันหนึ่งเนี่ยถึง สามถึงสี่ เม็ดเลย ก็คือเอาง่ายๆเพราะว่าธรรมชาติของการทำงานของผมเนี่ยตื่นตั้งแต่เช้าเนาะข้าวก็ต้องกิน ท้องก็ต้องอืด <laughs> งานก็ต้องทำหนัก เสร็จก็เสร็จดึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าไออาการที่มันจะอืดท้องที่มันจะแน่นที่มันจะตื้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผมก็เลยต้องบริโภคนะครับผมเป็นช่วงเวลานะฮะแบ่งเป็นช่วงเวลาของวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเคยบริโภคถึง สามถึงสี่ เม็ดเลยทีเดียว ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น มีแต่จะช่วยให้เราดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่กำลังเป็นสภาวะกรดไหลย้อนขั้นรุนแรงนะครับจนถึงขั้นบางคนอาจจะเป็นเหมือนผมที่เป็น Panic Attack แบบนี้ลองเปิดใจครับผมให้ผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่าง Hashi GRD Plus เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณ และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับผมยังอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับคำปรึกษาจากเภสัชกร X นะครับเราจะได้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับไอ้โรคร้ายนี้ให้มากขึ้นนะครับรวมถึงวิธีการดูแลตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการให้ Hashi GRD Plus เนี่ยนะฮะมาช่วยบรรเทาอาการของเราให้ได้เต็มประสิทธิภาพ นอกเหนือจากนั้นนะครับในช่องของเภสัชกร X นะครับผมยังมีการแนะนำในเรื่องการดูแลตัวเอง ชีวิตประจำวันเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น และอธิบายจนถึงโรคร้ายต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้อีกมากมายเลยครับ ผมชาคริตแย้มนามไม่ต้องทนกับโรคกรดไหลย้อนอีกต่อไปแล้วครับ เพราะผมมีตัวช่วยดีๆอย่าง Hashi GRD Plus จัดเต็มใน หนึ่ง เม็ดผมมั่นใจใน Hashi โรคกรดไหลย้อนต้อง Hashi GRD Plus เท่านั้น